สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้จะมาสอนวาด Among Us แบบง่ายสุดๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เตรียมปากกาหัวโตๆไว้ค่ะ เมื่อได้แล้วมาเริ่มวาดกันเลย อันดับแรกมาวาดหน้ากากให้เขาก่อนค่ะ เป็นวงรี ต่อจากนั้นมาวาดตัวกันง่ายๆเลย จะเป็นรูปร่างคล้ายตัว A ตัวหนาค่ะ โดยวาดเส้นโค้งยาวลงมา แล้วต่อเป็นท่อนขาสองขาค่ะ เสร็จแล้วลากขึ้นไปให้ต่อกับจุดเดิมค่ะ ต่อจากนั้นด้านหลังของเขานะคะ วาดตรงลงมาเป็นคล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ง่ายสุดๆ เสร็จแล้วด้านล่างสุดนะคะ จะเป็นวงรีค่ะ เป็นเงาของเขาค่ะ ซึ่งเมื่อเขาเดินไปไหนนะคะ ก็จะมีเงาตามตัวเขาไปตลอดเลยค่ะ วาดเสร็จแล้วง่ายสุดๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมาแบ่งช่องเพื่อระบายสีรุ้งกันค่ะ โดยเราจะขีดแบ่งช่องเป็นเจ็ดช่องนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากได้สีอื่นเป็นสีเดียว ก็เลือกสีกันตามใจชอบเลยค่ะ ต่อมาขั้นตอนการระบายสีนะคะ เราจะมาระบายสีหน้าให้เขาก่อนเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะระบายสีฟ้าอมเทาค่ะ ให้เต็มวงเลย แต่เราจะทำเป็นวงรีวงเล็กสีขาวเว้นไว้ค่ะ ต่อมาเราจะทำเสี้ยวข้างล่างเป็นเงานะคะ โดยจะใช้สีเทาเข้มค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะมาระบายตัวกัน โดยใช้สีหลากสีเพื่อให้เป็นสีรุ้งค่ะ ต่อจากนั้นเงาด้านล่างเราจะใช้สีเทาเข้มกันค่ะ ใครอยากเพิ่มความคมชัดนะคะ ก็เพิ่มเส้นหนาลงไปบนตัวของเขาได้เลยค่ะ Among Us ลายเส้นจะต้องหนาถึงจะน่ารักค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าตัว Among Us ในเกมยอดฮิตของเรา เป็นยังไงบ้างคะ วาดง่ายสุดๆเลยใช่ไหมคะ หากน้องๆต้องการวาดรูปแบบง่ายๆอย่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งให้ Bee Cute ด้วยค่ะ เราจะมาหัดวาดรูปใหม่ๆด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ